นี่นะครับ นี่จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม ครับผม เงียบมากครับ ใหม่นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับผม นี่คานหน้าเดิมๆนะครับ คานหน้าหลังเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูได้นะครับ รถนี้ก็ถือว่าสุขภาพนี้ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นะครับผม นี่ครับ เครื่องทำงานอยู่นะครับ ไม่กระตุกเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบมาก นะครับผม อ่ะครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้ก็แล้วกันนะครับ ดูข้างล่างนี่แห้งมากเลยครับ ขอบคุณครับ